โหรถติดจังเลยวันนี้พี่น้อง อ้าวสวัสดีครับตา อ้าววันนั้นขายอยู่ป่าวันนี้มาขายนี่เหรอ โอ้มาขายในเมืองแล้ววันเนี้ยโอ้วันนั้นขายในป่าให้พวกขายเห็ดอ้าว วันนี้มาขายในเมืองแล้วโอ้โห มาขายได้วันนะตายังใส่ชุดเสื้อตัวเดิมอยู่เลยเนี่ยนะ วันนี้วันที่ 5เนาะ วันที่ 5วันสัตว์โอ้วันนั้นไปขายเห็ด เนี่ยพี่น้องเนี่ยตาเนี่ยโห ไปวับวับวับเหมือนกระสือเลยเนี่ย ไหนขายในป่าบ้างขายในเมืองบ้างเนี่ยรถติดมากเลยเนี่ยโอ้ยตา รัดขายไส้กรอกอีสาน โอ้เช้าไปขายในป่า เย็นมาขายในเมือง ตานี่ขยันมากเลย เป็นกระสือเปล่าบินไปนู่นไปนี่เฮ้ยตา ขายจะหมดแล้วเนี่ย วันนั้นขายอุทัยเนาะตาเนาะ วันนั้นขายอยู่อุทัยวันนี้มาขายอยู่รังสิตโอ้ตามกี่ร้อยโลเนี่ยมันหลายร้อยโลเลยนะ เย็นมาขายรังสิตโอ้โห ตานี่สุดยอดสุดยอดมากเลยตานี่ ขอบคุณนะตาครับผมขอบคุณครับ